เดี๋ยวเราไปเล่นเกม Free Fire กันนะทุกคน ไปเลย เข้าเกมนะ เดี๋ยวเราเข้าเกมก่อน นี่ กดเริ่มเลยนะคะ อันนี้คือตัวเรา เข้ามาแล้วนะ เราใช้ตัวผู้ชายด้วยวันนี้ มาดูมาดู มาดูมาดู โอ้โหนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รับของรางวัลก่อน พอเข้าเกมเสร็จแล้วเราต้องมารับของรางวัลทุกวันนะ มาดูซิว่ามีอะไร ร้านค้า มาแล้ว รับซื้อแอร์เก่า เออนะ มาตอนที่เรา stream พอดีเลยนะ เราเริ่ม stream แล้วนะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาดูของรางวัล โอ้ กดรับของรางวัลก่อนนะในกิจกรรม กดรับก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า กดรับ กดรับของก่อนนะทุกคน เพราะว่าในกิจกรรมมันมีของให้รับนะ เราก็กดรับไปนะคะ กดรับ กดรับนะ มา มารับรถ รับรถ นี่ไง นะ ทุกคน นี่คือกิจกรรมใน ในเกมของเรานะ มันมีทุกคนนะ ถ้าใครจะเล่นเกม Free Fire ก็เล่นเลยนะทุกคน จะได้เป็นเพื่อนเรา ชวนเพื่อน เชิญเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้เชิญเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะรับรถนั่นเอง เป็นกิจกรรมนะ เป็นกิจกรรมที่เพิ่งเริ่มทำนะทุกคน เป็นกิจกรรมของ Free Fire นะ มีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากเลยนะ ถ้าใครสนใจก็โหลดมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ อ่า มาดูนี่เห็นไหมดูดิ โอ้ บูท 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 เราก็ได้เงินนะ ได้เงินรางวัลนั่นเอง นี่ไง เงินก็จะเข้าไปในของเรานะทุกคน ตอนนี้เราบูทไปแล้วนะ สามสิบเอ็ด เราไปแล้วนะทุกคน นี่ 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 อันนี้ อันนี้เป็นชื่อเรา เนี่ย นี่เราส่งให้เพื่อนของเรานะ ที่เขาเพื่อนเราเยอะหลายคนมากเลยนะในเกม เราก็จะส่งไปที่เพื่อนเราทุกคนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้มารับเราเข้า เข้าด้วยนั่นเอง <laughs> ไปแล้วนะนี่คือตัวเรา เอามีหมด หมดยังเนี่ย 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 เราไปส่งให้เขาหมดยัง อ่า อ๋อ ทุกคน มีไหม ไม่มีแล้ว ไปเถอะ เข้าเกมกันเลย เราจะเข้าไปหมวด สี่ วี สี่ แล้วกันนะ สี่ วี สี่ ที่ไม่จัดอันดับ เราจะเชิญเพื่อนก่อน เชิญเพื่อน เชิญเพื่อน อ่ะ มีใครจะเล่นกับเราไหม อ่ะ มีคนส่งมาแล้ว เริ่มเกมเลย เพื่อนเราไม่รู้เนี่ยว่าเรากำลัง stream เกมอยู่ เพื่อนไม่รู้ เพื่อนไม่รู้ ปล่อยเพื่อนไปครับผม นี่ โชว์ลีลากันใหญ่เลย เล่นไปน้ำมูกไหลไปนะทุกคน อ่ะขออภัยขออภัยอันนี้เสียงจริงเลย เข้ามาแล้วเลือกปืนก่อนนะฮะเลือกปืนก่อนอันดับแรกนะ ได้ปืนแล้วนะได้ปืนแล้วนะมาดูเราก็จะ วิ่งอ่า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 แกล้งเพื่อนไปก่อนนะฮะแกล้งเพื่อนต่อยเพื่อนไปฮะ ไม่ได้เล่นหรอกฮะเล่นต่อยแกล้งเพื่อน อายะอายะมามามา สรุปแล้วสองคนนี้เล่นไหมโอเค ไปไป ไปดีกว่า จะโดนยิงหัวนะ เอาเอาเพื่อนตายเอาเอาเพื่อนตายเอาเพื่อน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 ทำไมรีบตายจังเอา เอาเอาสองคนแล้วใช่ไหม อายะอายะ เพื่อนเราตายแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรือเราเฮ้ยเฮ้ยเรือเรา ยิงก่อนเรายิงก่อนเอ๊ะเราอยู่ไหนเอาเราเห็นเราเห็นตัวเอาตายเราตายก่อนฮะ อ่ะ ฝากความหวังไว้ที่เพื่อน ตอนนี้ฝากความหวังไว้ที่เพื่อนนะทุกคน ไอ้ยะเตียวย่อยยับไปแล้วนะคะ ย่อยยับไปแล้วเกมที่หนึ่งนะมาดูเกมที่สองเราจะแก้คืนได้หรือเปล่าเออมาดูมาดู เกมที่สองของเราเราก็เลือกปืนฟาร์มัสนี่แหละซื้อเลยเงินเยอะ นะรวยนะมีรวย เอาแย่เพื่อนจะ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 เอาเพื่อนต่อยเพื่อน ต่อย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 เราเหรอ นะมันสนุกกันแล้วนะครับตอนนี้อ่ะเพื่อนเราใส่ชุดทาซานนะฮะคนนี้คนนี้เพื่อนเราเอาไปแล้วไปแล้วไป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  กระโดดขึ้นหลังคาทุกคนชักเอายากระโดดไม่ได้อ้อยผิดเป้า ไอ้ยา <laughs> ผิดเป้า อึ๊บอึ๊บไม่ขึ้นแล้วครับผิดเป้าสามครั้งแล้วถือว่า เขาไม่อยากให้เราขึ้นเขาอยากให้เราอยู่ข้างล่างแล้วแหละไปแล้วขึ้นบ้านขึ้นบ้าน แต่ทุกคนเดี๋ยวพาไปขึ้นบ้าน <laughs> เดี๋ยวพาไปเฮ้ย ตอนนี้เราจะยิงใครได้สักคนไหมทุกคน เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วโอ้โหวิ่งวิ่งไปตรงนี้ เอาไปแล้วเพื่อนเราดีดไปแล้วเอ้ย เราก็จะวิ่งอยู่ข้างล่างนี่แหละครับเอา เราเห็นแล้วเราเห็นศัตรูแล้วเราเห็นศัตรูแล้วเฮ้ย มีมอไซค์มาทุกคนเฮ้ยเราเห็นเราเห็น ซ้ำซ้ำซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำเฮ้ย มาแล้วฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวทุกคน ระวังระวังระวังเราต้องระวังก่อน ตัวเดียวอยู่ไหนเนี่ยเรายังมองไม่เห็นเลย เอาเดี๋ยววิ่งตามเพื่อนไปก่อนทุกคน วิ่งตามเพื่อนไปก่อนอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเฮ้ยเฮ้ย ตัวเฮ้ย ไอ้ยะไอ้ยะวงมาวงบีบวงบีบ เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วตัวเดียว เฮ้ยมันอยู่ข้างบน เอาแล้วมันอยู่ข้างบนเดี๋ยวมันโดดลงมาเดี๋ยวมันโดดลงมาเราต้องรอรออย่างใจเย็น รอไหม รอไม่ได้รอไม่ได้แล้ววงบีบ นี่เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ลงมาเองเดี๋ยวเขาก็ลงมาเอง ฮะเราก็มายืนแอบหลังเพื่อนเลยนะฮะ เอาเพื่อนเราตาย โอ้ยเราตายแล้ว เดี๋ยวลงมาลงมาแล้วฮะเพื่อนเรายิงยิงจืด เพื่อนช่วยด้วย <laughs> เพื่อนมาช่วยนะฮะ ด้วยความที่เราหล่อเหลานะฮะเพื่อนช่วยเลย โอเค ต่อไปเราเลือกปืนอะไรแล้วเนี่ยอืมไป หืมจัดการเพื่อนเช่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 ไอชุดหามาแล้วไอชุดไอชุดอะไรเนี่ย ไอชุดอะไรเนี่ยไอชุดอืมมาสวัสดีจ้า โอ้โหทาซานนะฮะทาซานนะคะเป็นชุดทาซานนะเพื่อนเราชุดทาซาน แต่ของเราเป็นชุด เทพเจ้านะ <laughs> เอาแล้วเราก็วิ่งไปข้างหลังเพื่อเพื่ออะไร เพื่อจะได้วิ่งไกลๆนะฮะไม่ใช่อะไรนะเพื่อที่จะได้ไปไปล้อมไปล้อมนั่นเองนั่นไงเราเห็นแล้ว เรายิงตายไปแล้วหนึ่งครับ ล้มหนึ่งแล้วนะฮะล้มสองฮะซ้ำให้หน่อยไอ้เพื่อนซ้ำให้หน่อยเพื่อนเพื่อนซ้ำให้หน่อยเพื่อน เพื่อนซ้ำให้หน่อยเหลือหนึ่งแล้ว โอ้ยวิ่ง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  ไอ้ยาเรา จัดการแล้ว นะฮะเราก็รู้ตอนนี้นะคะ สงสัยอยู่บนบ้านแน่เลยทุกคนเราก็ขึ้นไปบนบ้านเพื่อที่จะไป ทำอะไรใคร เพื่อที่จะไป โอ้ยไม่ได้อยู่บนบ้านสิเขาอยู่ข้างหน้าด้วย อยู่บ้านอีกหลังนึงเปล่า บนบ้านอยู่บนบ้านเข้าไปเลยชาร์จเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนชาร์จเลย เรายิงให้แล้ว ชนะครับเดี๋ยวชื่อเราจะขึ้นนะทุกคนชื่อเราจะขึ้นเพราะเรายิงไปสองตัว ชื่อเรานั่นไงชื่อเราขึ้นแล้วนะฮะทุกคน เจ๋งเป้งมากเลยนะฮะเพื่อนเราโอ้มันเก่งมากเลย อะไรประมาณนี้นะชื่อเราขึ้นแล้วทุกคนเห็นไหม เราเก่งไหมทุกคนเจ้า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  เห็นไหมบอกแล้วไก่กาปาจิงโกะนะฮะ ชะอา ตีลงกงกายเพื่อนอะเชเช อัดฟาดเลยเอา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 ไหมเอาไปละก่อน ไปเลิกเล่นเลิกเล่น เอานะฮะมาแล้วฮะ ไม่เห็นนะฮะยังไม่เห็นศัตรูยังไม่เห็นฝ่ายตรงข้าม ยังไม่เห็นนะฮะยังไม่เห็นยังไม่เห็นรอบนี้เราจะเป็นเราอีกหรือเปล่าชื่อชื่อก็จะขึ้นเป็นเราอีกเปล่า อ่ะทุกคนตอนนี้ยังไม่เห็นนะฝั่งโน้นโอ้โหแอบซุ่มมากฝั่งโน้นซุ่มมาแล้วมาแล้ว เราเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเสื้อขาว เอาแล้วแล้วแล้วเราเราจะโดนยิงเปล่า เฮ้ยตายแล้วใครยิงเราใครยิงเรา เฮ้ยเฮ้ยหลบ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  พันยาก่อนพันยาก่อน เฮ้ยอยู่ข้างบนข้างบนเราเห็นแล้ว ตัวสุดท้ายเป็นเราครับตัวสุดท้าย
ช่วยด้วย
พันยาแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายเพื่อน
Double kill.
นั่นแน่เรานะยิงแล้วนะฮะเพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนตายเพื่อนเพื่อนตายอยู่ไหนแล้ว
เยี่ยมเลย
มองไม่เห็นเพื่อนนะฮะไม่รู้เพื่อนตายตรงไหนนะ <laughs> เรามองไม่เห็นเพื่อนเลยทุกคน เราถือซื้อไอวอลไปไปด้วยรอบนี้ ซื้อไอวอลระบงระเบิดซื้อไปหมดนะฮะตอนนี้ ไอวอลเราก็ซื้อระเบิดเราก็ซื้อเราทิ้งให้เพื่อนนะเราเป็นคนจิตใจดี ทิ้งให้เพื่อนเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนเพื่อนเอาไปเพื่อน ไปชะเชออาเชอเออชาไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว เอ เค นะเราจะยิงด้วย เอ เค เดี๋ยวเรามองก่อน เรามองก่อนเอ๊ะ ไม่มีใครออกมาเลยนะ อะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนยิงไปส่งแล้ว เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งอื้อ หาก่อนอันตัวสุดท้ายอยู่ที่ไหนนะ ค่อยๆหาไปค่อยๆหา เจนเจนเดี๋ยวโดนยิง ไป โอ้เรายิงโดนยิง เพื่อนเราสาหลงแล้วครับจบแล้วฮะจบเกมแล้ว ไม่รู้ได้ยินเสียงเกมกันหรือเปล่า อือหือเพื่อนเรานะฮะ มาเพื่อนเราที่ห้ามาดูเรามาดูเรามาดูเรา มาดูเรา สามนะฮะเราได้สามนะทุกคน อัดเสร็จแล้วนะครับ อ้าวโอ้โห มา สามล้อเดอร์นะฮะ เราออกก่อนนะทุกคน อ่าเดี๋ยวมาดูอ่ะจบแล้วสำหรับวันนี้จบแล้วนะฮะจบแล้วสำหรับวันนี้ เรามาดูซิ อ้าว